บรรยากาศหลังตึกกับข้าวกับปลาเยอะมาก นี่ค่ะ รถเข็นขนม อื้อหือ ผลหมากรากไม้ แม่ค้าลอตเตอรี่ โอ้ ดูสิคะ อันนี้ซุปหน่อไม้นี่ ซุป แล้วก็บักเขือ ซุปมะเขือ โอ้ ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย อันนี้ถุงเท่าไหร่จ้า ซุปมะเขือ
25จ้า
อ๋อ นี่ กำลังทอด ผักก็มีนะคะ ดูสิคะนี่ ขนมจีน อันนี้มันยังนี่ อันนี้ลาบปลาดุก อันนี้แจ่วพริกสด อันนี้ต้มเห็ดบ่ นี่เอาปลาทูปิ้ง นี่เอาตัวนี้
ปลาทู35ค่ะ
จ้า เอาให้แน่
ป้านี่ขายตัวเท่าไหร่
เด้อ เอาปลาทูย่าง อุ้ย หม้อจะทอดยังไง
ทอดปลาร้าจ้า
นี่หวา ปลาร้านี่หวา
แม่นค่ะ ตัวละ 50 บาท
บอก เดี๋ยวเด้อ สิหาแนวกินก่อน แล้วก็ต้ม ต้มไข่ไก่นี่บอก
เป็นยางมันซุ่มไม่จ้า นี่ยังไม่ใช่อะไร
บอก เออ เดี๋ยวถ้าเอาก็ได้ เอา
เอาเลยบ่
เอา คนบกๆ
คนบกๆ แม่ ถ่ายแน่แม่นี่ แม่ถ่ายแน่ ถ่าย ถ่าย ถ่าย
ไลฟ์สดได้หลังไลฟ์สด
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
เออ ไลฟ์สดได้หลังไลฟ์สดให้
เอาสามหน่วยเลย
จ้า สามหน่วย 20
เออ
ปลาส้มน้ำเนี่ยแม่
นี่ปลาส้มป้าเป็นแต่แซ่บเนาะพวกเรา
เออครับเจ้า
โอ้
150 สลัดคอสใช่ไหมเนี่ย สลัดคอสน่ะ
ผักสดก็มี โอ้โห ต้มเนี่ยมันยังใส่ใบขาม ต้มยังไงใส่ใบขามเนาะ
ต้มไก่ใส่ใบมะขามจ้ะ
บอก
จ้ะ พี่เอาเขาบ่
บ่ หนูบ่เอาเขา
55
เดี๋ยวเด้อ เช้าเด้อ หาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวนึงนะพัก
อ่ะ คุณพี่
จ้า
ซ้อนเนาะพูดนะ อุ้ยปลาร้าจ้ะนะ
อันนี้อันมาให้ทอดอะไรนะแม่นี่
เด้ใส่เบิ่งดู พ่อค้ากระไดวะนะ พ่อค้ารูปหล่อ นี่แนวกินแล้วหลายพุ่นนะ โอ้โหมีทั้งต้มไข่มีทุกอย่างเลย
ครับ
อืม
รีบอะไรว่า ทางเดินเดินมาขาย
เออ
เออ
บรรยากาศหลังตึกนะคะ ดูสิคะนู่นน่ะ อันนี้ก็ร้านอาหารนี่ ดูสิ ข้าวกับปลาเต็มไปหมด นู่นไปนู่น อันนั้นซอย17นะคะ บรรยากาศหลังตึก อันนี้คือหลังตึก ตึกใบหยก นู่น ร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยค่ะ เช้านี้มาเปิดร้านนะคะ แล้วก็ลงมาซื้อกับข้าว
น้อยมันจะมาเซนตี้หนึ่งเลย